สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้าน Stonesbeliever กับอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาของปี สองห้าห้าเก้า นะคะสำหรับชาวเลข สาม ค่ะ ชาวเลข สาม ในศาสตร์เลขศาสตร์รหัสลับไคโรนี้ก็คือคนเกิดวันที่ สาม สิบสอง ยี่สิบเอ็ด และวันที่ สามสิบ ค่ะ เราเรียกว่าชาวเลข สาม นะคะ ด้วยเลขศาสตร์รหัสลับไคโรต้องบอกเลยว่าในปี สองห้าเก้า ชาวเลข สาม ดวงดีมากเลยค่ะนะคะ ดวงจะดีเนี่ยมีทั้งเงินทองไหลมาเทมานะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองดีค่ะ ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆนะคะทำได้เลยตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปค่ะนะคะ จะเปิดธุรกิจใหม่ก็ได้ จะลงทุนเพิ่มจะขยับขยายนะคะ ขายสินค้าใหม่ๆเพิ่มเติม หรือจะขยายสาขาไปใน ท้องถิ่นอื่นๆอะไรเหล่านี้ค่ะเป็นไปได้อย่างดีมากทีเดียว ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ เจ้านายจะเรียกใช้ใกล้ชิด หรือมอบหมายงานที่มากกว่าเดิมให้ค่ะ พอมอบหมายงานให้มากกว่าเดิมแล้วเราได้ทำเจ้านายเห็นคุณค่าความสามารถแน่นอนนะคะ การงานของคุณขยายตัวกระจายตัวไปในทุกทิศทุกทางเลยทีเดียวค่ะ มีโอกาส present ตัวเองให้คนได้เห็นเด่นชัดมากในปีนี้นะคะสำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่นะคะ คุณมีชัยชนะทางด้านการสอบแข่งขันด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินบอกแล้วว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ถ้าคุณขยันมากจะยิ่งได้มากค่ะ เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีแห่งการที่จะต้องกระตือรือร้น กระตุ้นกระเตื้องตัวเองให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีเป้าหมายมีแรงขับมีแรงทะเยอทะยานมากเท่าไหร่เนี่ยนะคะ เงินทองจะมากขึ้นเท่านั้น และที่ดีไปกว่านั้นค่ะ เงินมาจากหลายทางได้ด้วยนะคะจำคำของอาจารย์เอาไว้นะคะ ให้รีบทำเข้าในปีนี้ค่ะ จะได้กอบโกยเงินเป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียวนะคะแต่ในเรื่องของความรักต้องต้องใจเย็นๆสักนิดนึงนะคะ คุณมีดวงว่าจะใจร้อนกับเรื่องความรักค่ะ และเอาแต่ใจมากไปหน่อยสำหรับคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีปากเสียงเถียงทะเลาะกันได้บ้างนะคะ ไม่ค่อยมีใครยอมใคร อย่าอีโก้เยอะนักในเรื่องของความรักค่ะ ส่วนคนที่ยังไม่มีแฟนนะคะ ช่วงปีปีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีเป็นที่หมายตาค่ะ มีคนหลายๆคนเนี่ยนะคะ เข้ามาใกล้ชิดสนิทสนมด้วย เป็นตัวเลือกไม่รู้จะเลือกใครดีก็ขอคองอให้เลือกเนี่ยนะคะ แนะนำก่อนว่าเลือกทุกข้อเลยค่ะ กาถูกไว้ทุกข้อนะคะ แต่อย่าเพิ่งคิดว่าตัวใครจะเป็นตัวจริงเสียงจริงค่ะ คบพิจารณาไว้ให้หมดเลย ปีนี้เป็นปีแห่งการรับไว้พิจารณาในเรื่องของความรักค่ะ แต่ถ้าอยากให้ความรักดีเนี่ยนะคะ อาจารย์แอบกระซิบนิดนึงว่าจำเป็นจะต้องพกหินโรโดโครไซต์อย่างที่อาจารย์ใส่อยู่เนี่ยนะคะ รับรองความรักจะดีมีการประนีประนอมต่อกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระวังสักนิดนึงนะคะ ชาวเลขสามนี่มีดวงที่จะสุขภาพออดออดแอดแอดค่ะโดยเฉพาะเรื่องหัวใจเรื่องระบบทางเดินหายใจยิ่งถ้าเป็นภูมิแพ้อยู่นะคะภูมิแพ้จะกำเริบได้ง่ายๆค่ะ อาจารย์แนะนำหินที่ชื่อว่า Health Plus ขจัดโรคนะคะอันนี้เนี่ยนะคะมีทั้ง Green Aventurine มีทั้ง Rose Quartz ค่ะที่จะบำบัดเรื่องเกี่ยวกับ อาการที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจภูมิแพ้อะไรเหล่านั้นนะคะแล้วก็กระตุ้นในเรื่องเลือดลมได้ด้วยค่ะสำหรับ Health Plus ขจัดโรคนะคะเหมาะสำหรับคนเกิดวันที่ สาม สิบสอง ยี่สิบเอ็ด และ สามสิบ ที่จะสวมใส่ในปี สองห้าห้าเก้า และตลอดไปได้เลยค่ะแต่ถ้าอยากจะให้ดวงดีทั้งการงานดีการเงินดีความรักดีนะคะแนะนำก่อนว่าอย่างแรกที่ควรจะต้องมีติดตัวเลยคือสี่ปฐมสมปรารถนาค่ะเส้นนี้นี่เองนะคะรวมพลังของหินสี่อย่างเข้าด้วยกันนะคะทั้งซิทรินที่จะเสริมเกียรติยศชื่อเสียงค่ะนะคะไหมแดงที่จะเร่งโชคลาภเงินทองให้เร็วได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะและก็ยูนาไคค่ะที่จะเสริมโชคลาภฟลุกๆนะคะสุดท้ายเป็นยอดมงกุฎเลยเนี่ยคือหินเอนิโอไลท์การปลองดองในครอบครัวนั่นเองนะคะสี่ปฐมสมปรารถนาสวมใส่แล้วเนี่ยนะคะจะยิ่งทำให้ชาวเลขสามได้ทุกอย่างดังใจปรารถนาเลยทีเดียวนะคะดวงดีอยู่แล้วจะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะแต่ถ้ารู้สึกว่าตัวเองขาดบารมีเนี่ยนะคะอยากจะได้อำนาจบารมีที่เยอะขึ้นซึ่งเหมาะกับชาวเลขสามอย่างมากก็คือหิน Tiger Eye ค่ะนะคะสวมใส่หินสีเหล่านี้ค่ะซื้อได้ที่ร้าน Stonesbeliever ของอาจารย์จุฑามาศนี่แหละนะคะแต่คุณจะต้องมีวิธีปฏิบัติตัวอื่นๆด้วยนะคะปีนี้แนะนำให้ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะดวงจะได้ยิ่งดีนะคะรวมไปถึงว่าบูชาพระประจำวันเกิดหรือจะสวมใส่หินประจำวันเกิดติดตัวด้วยอีกอย่างหนึ่งก็จะดีมากทีเดียวนะคะส่วนมนต์ไหว้พระและถ้าทำได้มากกว่านั้นไปอยู่วัดปฏิบัติธรรมสักสามวันเจ็ดวันได้จะยิ่งเสริมดวงชะตาเสริมสิริมงคลให้กับดวงชะตาของคุณยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ด้วยค่ะนะคะ แต่ถ้าคุณเกิดในปีชงแล้วก็ถึงจะดวงดีแค่ไหนก็ต้องระมัดระวังดีๆนะคะถ้าชาวเลขสามคนเกิดวันที่สาม สิบสอง ยี่สิบเอ็ดและสามสิบเกิดในปีขานมะเสงวอกกุลเราถือว่าเป็นปีชงนะคะไอ้ที่อาจารย์บอกว่าดีๆเนี่ยมันจะลดน้อยลงไปแถมท้ายมาด้วยอุบัติเหตุเรื่องราวที่ไม่คาดฝันหรือการสูญเสียคนที่คุณรักจะตามมาด้วยค่ะนะคะถ้าอยากให้ปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายไม่ให้เข้ามาใกล้ตัวนะคะอาจารย์แนะนำหินแก้ปีชงค่ะเกิดวันไหนปีไหนใส่ได้เลยถ้าคุณคิดว่าคุณชงอยู่นะคะอันนี้เราเรียกว่าหินสี่พยัคฆ์กวักโชคลาภค่ะนะคะเป็นหินอาเกตหนึ่งเส้นนะคะเป็นอาเกตที่จะมีออบซิเดียนแกะลายมังกรอยู่นะคะรวมไปถึงว่าจะมีอันนี้ค่ะยูนาไค ร่วมกันกับสามทหารเสือนะคะใส่รวมกันสองเส้นเลยค่ะเราเรียกสี่พยัคฆ์กวักโชคลาภนะคะจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีทั้งหลายแล้วก็กวักโชคลาภนำพาสิ่งดีๆมาให้กับคนที่เกิดในปีชงได้อย่างมากทีเดียวค่ะสนใจหินสีทั้งหลายหรือสนใจสินค้าที่จะเสริมสิริมงคลอื่นๆปัดเป่าสิ่งไม่ดีต่างๆนะคะ ร้าน Stonesbeliever ของเราเนี่ยมีสินค้าเกี่ยวกับความเชื่อทั้งเสริมสิริมงคลและเสริมฮวงจุ้ยในทุกๆด้านแก้ไขดวงที่ไม่ดีค่ะมีทุกอย่างเลยเอาไว้รองรับให้กับท่านนะคะมาพบอาจารย์ได้เลยร้านเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยทีเดียวนะคะหาไม่ยากค่ะอยู่ในซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะแยกนาคนิวาสยี่สิบเอ็ดแล้วเจอกันนะคะ